ห้างเลอาของ เยอรมันตอนนี้ตรง จะปิดตัวไปแล้วจะปิดตัวนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาหาซื้อของกันเขาลดราคาด้วย อาทิตย์สุดท้ายแล้วจ้ะ อีกสองอีกสามวันก็ ปิดแล้วเนาะ ปิดหมดทั้งประเทศเลยจ้ะ ดูพักหน่อยมีพักอะไร เอารถมาด้วยโอลิ หาหอมแดงไม่มีมีแต่หอมแบบไอชาลอตเทน นี่ไอหอมมันนี่ แล้วก็ชาลอตเทนนี่ชาลอตเทนนี่มันจะ เหมือนหอมบ้านเราแหละ มาหาหอมแดงอะหอมแดงมันหวานเนาะ กระเทียมงอกแล้วนี่ ดูว่าเก็บจะหมดละ <laughs> โอ้สตรอเบอรี่นะเอาไปจิ้มเกลือเนาะ แต่ว่ายังแพงอยู่ อืม บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ โอ้ยยังแพงอยู่เด็ไหนลูกไปถึงไหนแล้วลูกไม่รอแล้ว <laughs> นู่นโอลิ มาม่าบอกป๊าป๊าว่าเขาจะปิดแล้วนะป๊าป๊าบอกเขาถึงสิ้นเดือนมาม่าบอกไม่ถึงสิ้นเดือนเขาจะปิดแล้วนี่เสร็จแล้วว่า ชอบบอกฉันว่าสิ้นเดือนเห็นไหมเราไปข้าวก่อนวันปิดพอดีเขาไปมีแต่ของพังเหลือแต่ของพัง <laughs> กาแฟ <laughs> โอลิซื้อถุงว่ะ ไปใส่เลโก้ขายเนาะโอลิเนาะ นมสด <laughs> ขนาดว่ามาเร็วแล้วนะนี่ยังไม่เหลือเลยนี่ <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะดูกัน มันสั้นใส่ได้ ต้องเอาแว่นมาใส่โอ้ไม่เหลือละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปดูของร้านของเอเชียนะว่าเหลือหรือเปล่า ของเอเชีย ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดูชิ ดูชิดูชิ <laughs> มีอีหยังมั่งมีอีหยังมั่ง ข้างบนดูไม่ถึงดอกตัวหน่อย <laughs> โอลีเอาใหญ่เลยโอลี โอลียิบใหญ่เลย ไม่รู้อะไรอันนี้โอลีเอ้ย มาให้โอลีดูโอลีนี่ใช่เฮ็ดแพงไหมลูกหรืออะไรนี่ให้โรนโชหน่อยอะเฮ็ดแพงวะ
Trüffel.
เออเออเอา เฮ็ดแพงอะไร เฮ็ดแพงเขาลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอา เอาไปขูดใส่โอ้ยเตกเอาไปขูดใส่อาหารเราเนาะลูกเนาะ ว่าพริกแกงไม่อยากได้หรอกมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มันไม่อร่อยคือเราทำเองอะเนาะ พริกแกง ข้าวไม่เหลือแล้วเนาะ ข้าวไม่เหลือแล้ว นี่ดิ โอ้ต้องใส่แว่นอ่านพี่น้องเอ้ย ฉันซื้อเถอะพี่น้องเต็มรถแล้วของฉันนิดเดียว ห้างเขาจะปิดปิดตัวหมดทั้งเยอรมันเลยเขาก็เสียค่าขนส่งลำบากแบบว่าแพงอ่ะเขาก็เลย ลดราคาแบบนี้จะถูกกว่าจะดู เหลืออีกเหลืออีก สองวันนี่ ฮึ จะเอาไปไหนลูก ดูพี่น้องดูลูกฉันขนเอาขนเอาเขาลดราคาตั้งแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามาจนของเขาจะหมดแล้วเหลืออยู่นิดเดียว ได้ซ้ำนี่แหละ ไม่เต็มรถนี่ขนาดถ้าว่ามากกว่านี้ได้เต็มรถอีกกว่านี้อีกลูกฉัน เนี่ยเขาลดราคาเพราะว่าเขาน่ะ ขนจ้างรถขนหรือว่าเขาขนย้าย พวกขนย้ายอ่ะจะแพงกว่าสู่เอามาลดราคาแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าห้างนี่เขาจะปิดตัวหมดทั้งเอ่อ ทั้งในเยอรมันเลยปิดแบบปิดหมดเลยอ่ะเนาะ เอามาลดราคาดีกว่าขนย้าย